สนับสนุนโดย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุนาพรหมและรายการ Gift Inspire แรงบันดาลใจสร้างได้ด้วยตัวคุณนะครับ วันนี้รายการของเรามีแรงบันดาลใจดีๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่าแขกรับเชิญคนพิเศษของเราในวันนี้ควงคู่กันมาเลยครับสองท่าน เขาจะมาเล่าถึงเรื่องราวชีวิตที่น่าสนใจที่หลากหลายบทบาทที่วันนี้ครับ ชีวิตของทั้งคู่และครอบครัวเปลี่ยนไปหลังจากที่ได้มาเจอกับธุรกิจของกิฟฟารีน เรื่องราวของแขกรับเชิญของเราจะเป็นอย่างไร เรามาพบกับทั้งสองท่านกันดีกว่านะครับ นั่นก็คือคุณไฉนและคุณบุญส่งสุขงาม ผู้บริหารระดับ Exclusive Paradise ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทั้งสองท่านเลยนะครับทั้งพี่ไฉนแล้วก็พี่บุญส่งนะครับ
ค่ะ
มีชื่อเล่นไหมครับ หรือเขาเรียกกันชื่อนี้เลย
ชื่อนี้เลยครับ
ก็
ชื่อนี้เลยพี่บุญส่งพี่ไฉนเลยนะครับ
ครับ
ถ้าติดดีๆก็จะเรียกพี่ไหน
อ่าพี่ไหนนะครับ ทั้งสองท่านเนี่ยเรียกว่าเราเจอหน้ากันบ่อยๆนะในการทำธุรกิจ
<laughs> ใช่ค่ะอาจารย์
เพราะว่าพี่ทั้งสองเนี่ยร่วมทำธุรกิจกับกิฟฟารีนมาหลายปีแล้ว แต่ยังไม่ได้มีโอกาสมานั่งคุยกันถึงเรื่องราวแบบจริง ๆ จังๆกันสักทีว่าในอดีตเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างทั้งสองท่านกว่าจะประสบความสำเร็จแบบทุกวันนี้แต่ผมต้องบอกนะท่านผู้ชมถ้าเกิดดูตั้งแต่เบรกที่หนึ่งเนี่ยนะต้องดูให้จบเบรกที่สี่ด้วย เพราะผมกำลังจะบอกว่าชีวิตของทั้งคู่เนี่ยไม่ธรรมดาจริง ผมถามคำถามแรกก่อนดีกว่า เท้าความไปตั้งแต่อดีตในวัยเด็กนะพี่ไหนก่อนนะครับพื้นเพเกิดที่ไหน
ค่ะ
โตที่ไหนและชีวิตในวัยเด็กเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เป็นคนฉะเชิงเทราค่ะ
เมืองแปดริ้ว
ค่ะ
ครับ
เอ่ออยู่คลองเดียวกับเอ่อป้าสำอาง
อ๋อครับ
เอ่อนะคะเป็นคนคลองสิบเก้า
ครับ
ก็อยู่ในครอบครัวของชาวนาพ่อแม่มีลูกเยอะค่ะอาจารย์
ครับ ครับ
มีลูกสิบสองคน <laughs> เยอะมากนะคะ
โอ้ นี่ตั้งทีมฟุตบอลได้เลยอ่ะ
ได้ค่ะแต่ก็ตอนตอนที่พี่ไฉนโตเนี่ยพี่สาวคนโตเนี่ยเสียก็
ครับ พี่เป็นคนที่เท่าไหร่
เป็นคนที่ที่สิบแต่พอ
คนที่สิบ
แต่พอพี่สาวโตเนี่ยเอ้พี่สาวตาย
ครับ ครับ
นะคะก็กลายเป็นคนที่เก้าเรามีความรู้สึกเราปลื้มใจ
อืม ครับ
แล้วนับเราแล้วเป็นคนที่เก้าก็เหลือสิบเอ็ดคน
ครับ ครับ
ค่ะมีผู้หญิง
พ่อแม่ทำนาเหรอครับ
ค่ะ
และพี่ลูกสิบสองคนกับพ่อแม่ที่ทำนานะ ผมชีวิตความเป็นอยู่ผมว่าเขาต้องเลี้ยงลูกนี่เหนื่อยน่าดูเลย
โอ้โห ใช่ค่ะ
ครับ
ลำบากมากก็มีความรู้สึกว่าพ่อแม่เอ่อต้องออกท้องนาแต่เช้าตีห้าเนี่ยไปแล้วเราตีสี่ยังตื่นแล้ว
ครับ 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 ครับ
และลำบากมาก ที่นาที่ทำอยู่เนี่ย เอ่อ ตายายซื้อไว้ แต่ว่าด้วยก่อนเนี่ยเขาทำ เขาซื้อแล้วเขาไม่ใช้ ไม่มีลายลักษณ์อักษรก็กลายเป็นถูกโกง
ครับ
ก็กลายเป็นนาตรงนั้น กลายเป็นนาคนอื่น
อ่า
ก็ทำให้ชีวิตยิ่งลำบากเข้าไปใหญ่
ไม่มีที่ทำกิน
ไม่มีที่ทำกิน ก็
แต่แต่พ่อกับแม่ต้องเลี้ยงลูกสิบสองคน
ใช่ ๆ ก็แบ่งกัน เอ่อ เช่าที่คนอื่นเขาทำ
ครับ
ก็ ห้าสิบ ไร่ ก็กลายเป็นลำบากมาก
ความลำบากเนี่ย สุดๆตอนนั้นจำเหตุการณ์อะไรได้บ้างที่เรียกว่าไม่เคยลืมเลย
เรา เรามีความรู้สึกเราอยากเรียน
ครับ
นี้พ่อแม่บอกว่าเรา เราอยู่กันหลายคนเราเรียนเยอะไม่ได้ แล้วถึงช่วงของพี่ไฉนเนี่ยจะมีน้องเล็กอีกสองคน
อืม อืม
พ่อแม่ต้อง ต้องออกไปทำงานแล้วก็ไปรับจ้างกันด้วยเนี่ยถึงจะพอกิน
ครับ ครับ
เรามีความรู้สึกเราอยากเรียน โรงเรียนที่ไปเนี่ยมันกลายเป็นเราได้ไปอาทิตย์นึงเนี่ยสองวันหรือสามวัน เพราะแบ่งกับพี่สาวคนโตเลี้ยงน้องกับเลี้ยงควาย
ครับ โอ้ นี่ท่านผู้ชม คือเราเล่าตอนนี้เนี่ย พี่ไฉนยิ้มอย่างมีความสุขนะ ไปโรงเรียนเขาปกติเขาเรียนกันจันทร์ถึงศุกร์ แต่แบ่งกันไปนะไฉนเธอไปจันทร์อังคารพุธละกัน
ใช่ ใช่
นะ เดี๋ยวอีกคนนึงจะไปวันพุธกับวันศุกร์
ใช่ใช่
คนนึงได้ไปเรียนแค่ สองสาม วันเหตุผลเพราะว่าสลับกันเลี้ยงน้อง เพราะพ่อแม่ต้องออกไปทำงาน
อืม ใช่ใช่
และเรียนทันเพื่อนเหรอ
ก็ไม่ทัน พอ
แต่ก็เป็นอย่างแปลว่าขาดโรงเรียนอาทิตย์ละสองสามวัน
ขาดโรงเรียนใช่ใช่ ตอนจะจบป สี่เนี่ย ครูบอกว่า เธอไม่ทันคนอื่นเลยนะ ที่ก็บอกว่าคุณครูอะ เอาอย่างนี้คุณครูช่วยอะไรได้มั่ง
อืม
เขาบอกว่าครูคงช่วยได้แค่ใบสุทธิ
อ่าให้จบ
<laughs> จบ
อ่า
แต่ใบประกาศเนี่ยไม่ได้
ถือว่าครูเมตตานะแต่ว่าแต่ว่าอันนี้เรานั่งคุยกันว่าถ้าเลือกได้เหตุการณ์ที่เราจำได้ไม่เคยลืมคือ
ใช่ใช่
ขนาดไปโรงเรียนยังต้องสลับกันไปนะ เพื่อเขาจะได้กับพี่เราจะได้มาสลับกันกันเลี้ยงน้องอ่ะล่ะนั่นเป็นเป็นเหตุการณ์ที่ที่เราลำบากสุดๆ
ใช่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  เออ
ในที่สุดก็เลยได้เรียนเอาไว้อยู่แค่ตรงนั้น
ใช่ค่ะ
นะ เพราะว่าเราจะต้องมามาช่วยคุณพ่อคุณแม่ ถามพี่บุญส่งบ้าง
ครับ
นี่สาวเมืองแปดริ้วเขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง และนี่พี่บุญส่งเกิดที่ไหนโตที่ไหนครับเป็นหนุ่มเมืองอะไร
เกิด อ่า หนุ่มเมือง อ่า สมุทรปราการ
สมุทรปราการ
ครับ
ครับ วัยเด็กเป็นไงบ้างพี่
ก็ วัยเด็กก็
เข้มข้นเหมือนพี่ไฉนไหม
คล้าย ๆ กัน
ฮะ
ครับ อันเด็กก็พ่อแม่ก็ยากจนนะ
ครับ
โรงเรียนก็อยู่ไกลประมาณ สาม กิโล
ครับ
ต้องพายเรือไปอะ
ครับ
พายเรือไปโรงเรียน แล้วค่าขนมก็พ่อแม่จะให้วันละ ห้าสิบ ตังค์
ครับ
ครับ วัน ห้าสิบ ตังค์ก็เรียน เรียน พออยู่มา เรียนจบก็ต้องมาช่วยพ่อแม่ทำนา สมัยก่อนมีควายอยู่
ครับ
สี่ ตัว
ครับ
ต้องต้อนเอาไปนู่นน่ะ สาม กิโลแล้วไปข้ามคลอง
ครับ
นะ ไปทุกวันทุกวันจนกระทั่งแล้วก็ไปพักที่นั่นก็ทำห้างเลี้ยงอยู่นั่นเลยจนทำนาเสร็จถึงจะล่องไฟกลับ
อืม ครับ
ครับแล้วก็พ่อแม่มีพี่น้องอยู่แปดคน
อืม อันนี้สิบสองนี่แปด
ผมแปดคน
พอกันถ้ารวมกันยี่สิบเลยนะ ญาติพี่น้องของ
ครับ
<chuckles>
สองคนนี้
แปดคน
ใช่
ครับ
ก็แปดคนก็จะคนที่ปัญญาดีจะได้เรียนสูงสูงจะได้ส่งอย่างพี่ชายเขาปัญญาดีเขาก็ส่งให้ได้เป็นทหาร
อืม
ก็เป็นนายทหาร
แล้วก็ อ่าพี่สาวน้องสาวก็ไม่ได้เป็นอะไรก็จะเรียนเออเรียนจบป สี่ ป สี่แล้วก็ทำงานตามนั่นไปแล้วก็มีน้องสาวคนเหนือน้องคนสุดท้องอ่ะจากผมอ่ะเออก็มีพี่ชายคนก่อนพี่ชายผมมาเหนือผมคนหนึ่งก็ไปเรียนอยู่ที่วัดเขาก็ได้ดิบได้ดีนะได้ทำงาน
อ่าแล้วพี่บุญส่งอ่ะ
ฮะ
พี่บุญส่งไปเรียนที่ไหน
ผมไม่ได้เรียนจบป สี่ก็ต้องช่วยพ่อแม่ทำนา
ก็ช่วยเลย ชีวิตทั้งคู่มีความเหมือนกันนะ
ครับ ครับ
ขอโทษนะฮะท่านผู้ชม คือ คือความเข้มข้นของชีวิตนี่ใกล้เคียงกันเลย เหตุจำเป็นให้ได้ยุติการเรียนแบบนั้น แต่ก็ต้องต่อสู้ชีวิตต่อไป
ต่อสู้ ใช่
เอาล่ะ พี่ไฉนครับ พอเราไม่ต้องเรียนละ เราทำงานอะไร
ก็พยายามขอแม่เข้ากรุงเทพ
ครับ
มาทำงานอยู่แถวแถวพระประแดงนะคะ
ตอนนั้นเป็นเด็กนะ แต่เข้ากรุงเทพตอนอายุสิบไม่ถึงสิบสองสิ
ใช่ ตอนตอนช่วงแรกอ่ะมาทำจับกังกับญาติญาติ
อ๋อ ครับ
แต่ด้วยความที่เออมันเหนื่อยแม่
แบกหามอย่างเงี้ย
แบกหามค่ะเราเราแม่ก็บอกว่าเฮ้ยกลับบ้านเถอะ
ฮะ เด็กผู้หญิงนะ
ค่ะก็ทำวันวันละเจ็ดสิบห้าบาท
ครับ
เรามีความรู้สึกว่าเราอยากเก็บตังค์ให้แม่แต่ด้วยพอไปเจองานหนักแม่ก็บอกว่างั้นกลับมาบ้านกลับมาบ้านก็อยากไปอีกพอไปอีกรอบสองเนี่ยได้ไปทำงานโรงงานทอผ้า
อืม อืม ครับ ครับ ทำงานโรงงานทอผ้าตอนนั้นอายุเท่าไหร่ฮะ
ก็
สิบกว่า
สิบเจ็ดค่ะ
สิบเจ็ด โรงงานทอผ้าอยู่แถวสมุทรปราการหรือเปล่าฮะนี่ผมเดานะ
ค่ะก็
ผมกำลังจะ
จำ จำได้แม่นรู้เพราะว่ามีความเอ่อประทับใจกับโรงงานนั้นมาก
อ่า เพราะอะไรฮะ
ประสบการณ์คือเข้าไปอ่ะเราเราพ่อแม่บอกว่าถ้าเราเป็นคนขยันเนี่ยเดี๋ยวเราจะรวยได้
ครับ
เราก็ขยันทุกวันเลยไปแต่เช้าเลย <laughs> มันมีอยู่วันอาจารย์รถมันชนกัน
<laughs> ครับ
พี่ไฉนเนี่ยเข้าไปถึงโรงงานช้าไปนาทีเดียว
อ่า
เบี้ยขยันอดค่ะ
อ่า นั่งหนึ่งนาที หกสิบวินาทีเปลี่ยน เปลี่ยนความรู้สึกคนเลยนะ
เดือนหนึ่งเราขยันเราแทบตายเลยนาทีเดียวอ่ะเขาไม่ให้เบี้ยขยันเราแล้วก็ยังมากไปกว่านั้นคือเราจะจำตรงที่เรียกพี่ไฉนจะเรียกเจ้าของโรงงานว่าซ้อ
ครับ ครับ
นะคะซ้อเนี่ยเป็นคนที่เงียบมาก
อืม
ก็จะมีกะเช้ากะดึกใช่ไหมนี่กะเช้าเราก็ทำงานแบบสบายแต่กะดึกเมื่อไหร่พี่ไฉนเป็นคนที่พอตีสองแล้วจะหลับก็จะเอาเอามะนาวอ่ะฝานบางๆแล้วก็เอาพริกเกลือโรยไปไปกินกลางคืนทำให้ตาสว่าง
เออ เออ
แต่โรงงานเขาห้ามเพราะเราโททอผ้าเรากลัวผ้าเขาเลอะ
ครับ คือซ้อเขาเป็นคนเฮี้ยบต่อกฎระเบียบครับ
เยียบไม่ให้ไม่ให้กฎระเบียบ
ครับ
เออแล้วก็
แต่เราก็อยากตื่นตาสว่าง
ใช่ใช่ไม่งั้นเราทำงานไม่ได้นี่ซ้อ ซอก็ห้ามแล้วก็ปรับเราอีกโอ้โรงงานสุดยอด
อ่า
ก็จนได้พี่ไฉนก็นิ้วเข้าเครื่องในคืนที่สามที่สี่ของการที่ไม่มีอะไรกิน <laughs> ก็เข้าเนี่ย
หลับ
หลับ
นิ้วมือเข้าไปที่เครื่อง
ค่ะเนี่ยเนี่ย
อ่า
ที่ประทับใจซอเพราะซอบอกว่าไม่ให้เย็บ
อ่า
ตัดเราก็ตัดแล้วนะ เงินเบี้ยขยันไม่ได้ยังพอผ่านไปไม่กี่วันเนี้ย มือเราเข้าเครื่องแถมยังไม่ให้เราเย็บยังเป็นแผลเรามีความรู้สึกกับโรงโรงงานว่าใจร้ายจัง
อ่า ครับท่านผู้ชมครับนั่นก็เป็นเรื่องราวในอดีตนะครับพี่บุญส่งเองก็คงจะต้องมาหางานทำเลี้ยงดูตัวเองด้วยเหมือนกันแต่เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกับทั้งสองท่านกันต่อนะครับว่าทั้งสองท่านมาเจอกันได้ยังไงแล้วมาเจอกับธุรกิจกิฟฟารีนได้ยังไงด้วยช่วงหน้ากลับมาพบกันนะครับ
ครับ
พี่ลูกน้องกันมาเล่านะคะว่าเอ้ยเนี่ยดีใจจังเลยไหนๆมาแล้วก็มาลองสมัคร Giffarine ดูตอนนี้เขาเดือนได้เดือนละหมื่นห้ามีรายได้เท่านั้นเท่านี้เออใช้สินค้าดี
อืม
สารพัดอย่างที่ผู้บริหารเขาเล่ากันแหละ
ครับ
นะคะก็นั่งฟังเฉยๆในใจนึกว่าก็เราจะตายอยู่แล้วเราคงไม่ใช่หรอก Giffarine อ่ะเออแต่เขาก็เล่าต่อเขาบอกว่าเออสมัคร Giffarine แล้วเป็นเจ้าของ Giffarine นะวันนี้ถ้าเกิดสมัครไปอ่ะเราเป็นเจ้าของจริงๆแล้วมีประกันด้วยเป๊ะเลยค่ะ